สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ใครที่บอกว่าผมใส่ไม่เป็น ถ้าเรากดเพิ่มเพื่อนเข้าไป ระบบจะมีบอกนะคะว่าคุณจะต้องใส่ยังไง เราลองเพิ่มเพื่อนดูก่อน หรือถ้าเพิ่มเพื่อนไปแล้วเราอ่านไปแล้วไม่เข้าใจ เราแบบใส่โค้ดอั่งเปามั่วๆ หรือ keyword มั่วๆ เวลาไม่ตรงบ้างละ ระบบจะแจ้งนะคะ ระบบจะส่งข้อความตอบกลับมาว่า สาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร คำถามเหล่านี้มันมีคำตอบในคลิปอยู่แล้ว มันมีคำตอบอยู่ในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่แล้ว ก็อ่านนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนคนที่ไปคอมเมนต์ในคลิปที่ลงไปแล้ว 2-3 วันอย่างเงี้ย บอกว่าไม่ได้ คุณคะ ดูวันที่นิดนึงนะ ดูวันที่นิดนึงว่าวันที่ที่พี่ประกาศไปคือวันที่เท่าไหร่ พี่ลงวันที่ 17 เราไปคอมเมนต์ในคลิปของวันที่ 15 อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะคะ ยังไงก็ ใต้คลิปมีคำอธิบายใต้คลิปมีนะคะว่าลงคลิปตอนกี่โมง พี่ประกาศบ่อยมาก หรือถ้าเราไม่ได้ดู เราขี้เกียจดู เราลองไปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนไหมว่าคอมเมนต์ตอนกี่โมง มันผ่านไปแล้ว 2 วัน 3 วันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ ถูกปะ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ส่วนเรื่องการแจกของเราเหมือนเดิมค่ะ แจกแบบออนไลน์ วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 21:06 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 17 ในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่าข้อความ ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้